สำหรับท่านใดที่ชอบงานศิลปะ วันนี้ผมจะพาไปจิบกาแฟแลงานศิลป์คลองสิบเอ็ดทางไปนครนายกครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับคนที่เขาดูแลที่นี่ดีกว่าครับว่ามีความเป็นมายังไง สวัสดีครับคุณวิวครับ
สวัสดีครับพี่ครับเรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์ยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพอดีอยาก
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อยากให้คุณวิวแนะนำที่นี่คร่าวๆหน่อยครับผมยังไม่ค่อยมีความรู้จากที่นี่เลยครับ
ครับผม อ๋อสำหรับพี่และผู้ชมนะครับที่เดินทางมาสู่เรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์
ครับ ครับ
คลองสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
เมื่อมาถึงเรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์แล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือด้านนี้นะครับกล้องตามมาเลยฮะ
อ๋อ
ฮะด้านนี้นะครับคือองค์พระพรหมนะฮะซึ่งเป็นผลงานที่ท่านอาจารย์สุวัฒน์รองศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์แสนขัติยรัตน์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของผมนะครับท่านได้รังสรรค์สร้างเริ่มจาก
ครับ
งานจิตรกรรมก่อนครับพี่ท่านก็วาดออกมานะครับ
เป็นภาพวาดอย่างเดียวเลย
จากจิตรกรรมมาสู่งานประติมากรรม
ครับ
นะครับองค์นี้สังเกตว่าองค์นี้เนี่ยจะมีความแปลกจากพระพรหมที่เราเห็น คุ้นตานะครับก็คือนอกจากเป็นการเป็นการวาดนะครับของศิลปินแล้วเนี่ย
ยังไงครับ อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้างนี้
พระพักตร์ของท่านจะดูมีชีวิตชีวามากนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์หรือว่าออของประจำพระกรนะครับก็จะมีความวิจิตรและรายละเอียดลงลึกมากตามตามแบบของศิลปินเลย
อืม อ๋อฮะฮะ ครับ ครับ อืม
นะครับผม เมื่อเราไหว้สักการะขอพรองค์พระพรหมเทพเทวาซึ่งเป็นเหมือนกับ ผู้ใหญ่ที่สุดของบ้านนี้ของเรือนศิลป์นะครับเราก็จะมาด้านนี้ครับ
ครับ
ทางด้านหลังองค์พระพรหมนะครับพี่จะเป็นร้านกาแฟ The Art House Coffee นะครับผม
โอ้ สวยมากเลยครับ
ครับผมก็ เวลาแขกที่มาเยี่ยมเยือนมายังเรือนศิลป์นะครับผู้ชมที่มาเรือนศิลป์สามารถไปพักนั่งชิล
ครับ ครับ
ดื่มกาแฟอร่อยอร่อย
เอามาทานข้างนอกก็ได้โอ้
ได้ครับนะฮะอ่ะตอนนี้เนี่ยผมจะเอาเข้าสู่ใจความที่เป็น
เยี่ยม
signature เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ
ครับ
ความสำคัญตรงนี้เขาเรียกว่าประตูเวลานะครับผมประตูแห่งกาลเวลา สำคัญยังไงเกี่ยวกับประตูแห่งกาลเวลา
ครับ
ประตูนี้นะครับเป็นประตูที่ท่านอาจารย์สุวัฒน์นะครับรองศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ได้รังสรรค์บรรจงนะครับวาดออกมาเป็นภาพ
โอ้ทีทีละชิ้นทีละชิ้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับศิลปินระดับชาตินะครับที่เป็นระดับครูบาอาจารย์ระดับชาติเนี่ยวาดออกมาบอกได้เลยครับว่ามูลค่าของประตูที่พี่จับอยู่ขณะนี้
โอ้ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะทำบ้างหรือเปล่าครับ <laughs>
นะครับ โอ้โห มีมูลค่ากันแบบว่าเรียกว่านับกันไม่ได้เลยนะครับเอ่อก็จะมีภาพรายละเอียดของภาพนะครับต่างๆทั้งหมดมีหกช่องครับผม
สายไปแล้ว ครับ อืม รายละเอียดเยอะมากครับ
นะฮะ จากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่ข้ามเวลาและเข้าสู่
ข้ามเวลา อันนี้เหมือนประตูมิติเอาแล้วครับ
ใช่ครับเข้าสู่มิติของศิลปะ
ต้องมีการไหว้อะไรก่อนไหมครับไม่ต้องนะครับ
อ๋อไม่ต้องครับอธิษฐานมาเลยปุ๊บเชิญ
ได้ได้ โอเค ตามมาครับ
เชิญผู้ชมเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับตามครับ
เรียกได้ว่าเป็นองค์เทพที่เวลาใครที่เดินทางมาที่เรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์นะครับ
ครับ
จะพลาดไม่ได้ที่จะ มาสักการะบูชาก็คือองค์พระพิฆเนศท่านผู้ชมตามเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถอดหมวกโชว์หน่อยครับเพื่อเป็นการ
ครับผม ครับผม
<laughs> เคารพสถานที่
ด้านนี้นะฮะ
นะครับ
นะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเรามาถึงเบื้องหน้าองค์ท่านนะครับเชิญท่านผู้ชมเข้ามาใกล้เลยครับ
ครับครับ
อ่าท่านผู้ชมจะเห็นองค์พระพิฆเนศนะครับโดยพระพักตร์ท่านเหมือนมีชีวิตมาก นั่นก็คือ การรังสรรค์สร้างจากจิตรกรรมสู่ประติมากรรมของท่านอาจารย์สุวัฒน์ของผมนะครับ ใน การรังสรรค์สร้างของท่านอาจารย์สุวัฒน์นะครับก็สร้างสรรค์ออกมาได้อย่างมีชีวิตชีวาตามแบบของศิลปิน
ครับ
นะครับระดับครูอาจารย์นะครับก็ถามว่าเป็นความนิยมความศรัทธาอย่างไรนะครับ หลายๆคนเข้าใจว่าองค์พระพิฆเนศนะครับคนที่จะมาไหว้สักการะบูชาเนี่ยจะต้องเป็นทางด้านศิลปะวิทยาการ
ใช่ใช่ นักแสดงใช่ไหมฮะ
หรือ นักแสดงในวงการบันเทิงจริงๆไม่ครับองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งศิลป์วิทยาการทั้งหมดเลย
ครับ
ใช้ภาษาพูดของเราเนี่ยแหละนะครับขอพรท่านพูดคุยกับท่าน
คือภาษาบ้านๆเนี่ยนะ
ใช่ครับเริ่มจากการที่มายืนเบื้องหน้าท่านมองหน้าท่านหลับตาเห็นลืมตาเห็นอย่างที่เราเห็นภาพนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกขนลุกขนพองปิติ
ครับ
นะครับบางคนอาจจะน้ำหูน้ำตาเอ่อล้น
อืม
นั่นเขาเรียกเป็นภาวะ
สัมผัสได้เนาะ
ใช่ครับภาวะปิตินะครับมีอะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่เก็บซ่อนไว้อยู่ลึกๆในใจความสุขความทุกข์พูดคุยระบายกับท่านได้หมดเลย
ครับ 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 เหมือนเราไปปรึกษาผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับหลังจากนั้นเมื่อพูดคุยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมดไส้หมดพุงแล้ว
ครับ
อธิษฐานขอพร
อืม
ที่นี่นะฮะก็คือให้ขออธิษฐานขอ
ครับ
นะครับอย่าบน
ครับ
ศรัทธาแลกมาด้วยการพิสูจน์ครับ
ครับ
ใครมีอุปสรรคปัญหา
อืม
มีคนที่ผิดใจกัน
ครับ
คนที่คอยอุปสรรคที่คอยมากีดกั้นเราอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
วิธีคือให้ไปแตะที่ขวานนะครับ
อ๋อถ้าถ้าอุปสรรคนี่คือตั้งแต่ที่ขวาน
ก็คือ ขวานเลยครับผมนะครับก็คือ
อ๋อ เหมือนเราจะฝ่าฟันให้ได้โอ้
ฝ่าฟันนะครับฟาดฟันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะครับ
มีความหมายมีความหมาย ครับ
แล้วก็ หวายครับ
คือคือคือตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับผมก็เหมือนกับว่ารัดเหนี่ยวหัวใจนะครับเป็นมหานิยมได้หมดครับผม
อ๋อความรักดิ อ๋อใคร
ดอกบัวปัญญานะครับอันนี้ผมอธิบายแบบเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ
สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เข้ามาสู่อีกแดนนึงครับ
ใส่หมวกหน่อยนะมัน
แดนนี้นะครับแดนนี้เราเรียกว่าลานธรรมครับ
เดี๋ยวไม่รอ ลานธรรม
ลานธรรมทำไมต้องเป็นลานธรรม
ธรรมะนะ
ครับผมลานนี้เนี่ยจะเป็นลานที่ครูบาอาจารย์เวลามาเนี่ยจะนั่งแสดงธรรมเทศนา
ครับ
หรือทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกกัน
จัดบ่อยไหมครับ
เอ่อทุกปีจะมีปีละ แน่ๆเลยคือหนึ่งครั้งในเดือนพฤศจิกายน
แล้วจะรองรับพอไหมครับ
โอ้โหก็ล้นกันไปถึงขนาดโน้นเลยครับเบื้องหน้านะฮะที่ทุกท่านเห็นผู้ชมทุกท่านเห็น
ล้นหลาม อืม อ่าผม ขออนุญาตถอดหมวกแล้วครับ
ครับผมก็คือองค์พญาครุฑนะครับ
ครับ
ท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์นะครับจะสังเกตของเอ่อเทวสิงห์มงคลนะฮะก็คือ
ครับ
องค์พญาครุฑนะครับดู มีความเมตตาเหมือนเช่นยิ้มแบบเมตตานะครับ
อืมไม่ค่อยดุ
ครับเช่นเดียวกับองค์พญานาคนะครับ
ครับ
ท้าววิรูปักษ์นะก็จะยิ้มเหมือนเขาเล่นกัน
ครับ เออหยอกล้อกันนะเนาะ
นะครับมีความสุขใช่ครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของการบูชาเทพ
ครับ
สูงไปกว่าการบูชาเทพคือการบูชาความดีหรือบูชาพระธรรมก็คือองค์พระพุทธ
นี่ผมผมขึ้นได้ไหมโอเคครับขออนุญาตครับ
เชิญครับพี่ครับ องค์พระพุทธที่อยู่ด้านบนนะครับ
อ๋อเพิ่งสังเกต
ท้าย ครับท้ายที่สุดแล้ว พระพุทธครับสูงที่สุดสำคัญที่สุดนะครับก็จะเป็นศิลปะที่เป็นแนวนะครับสไตล์ของท่านอาจารย์สุวัฒน์จะต้องมีองค์พระพุทธ
งานละงานละเอียดมากเลยครับ
ใช่ครับผมสังเกตนะฮะเนี่ยแม้แต่แบบ
ใช่ใช่
ขนครุฑนะครับนี่นี่ขนปีกนะฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยดูดิ ละเอียดมากเลยครับ
จะมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ
ครับ
นี่มีแม้แต่ปงปลานี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับผม
ครับ
ก็จะมีนัยยะปริศนาธรรม
ครับ
ที่ศิลปินนะครับระดับครูอาจารย์ท่านแฝงไว้ด้านนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
ประตูนะครับที่เขาเรียกว่าทวารบาลเราจะมีเห็นตามวัดตามวังอะไรอย่างนี้นี่คือทวารบาลครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นจิตรกรรมนูนต่ำที่อาจารย์สุวัฒน์ท่านวาดแล้วก็จะแกะสลักออกมานะฮะ
ครับ
เชิญชมได้เลยครับผู้ชมมาชมใกล้ๆได้เลยนะครับผม
เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ยทำไมเหมือนเหมือนโลหะ
ประตูไม้โอ้โหนี่
ไม้ไม้เหรอครับเนี่ย
ครับผมไม้ครับ
ทำไมขึ้นเหมือนสำริดเลยเนาะหรือเขาแต่งเนาะเขาแต่ง
<laughs> ครับผมนี่นะฮะเห็นรายละเอียดไหมครับลายกระนงกระหนกเนี่ยโอ้โหลงยิบมากนะฮะ
ครับครับ ครับ ได้
ดังนี้ครับผมก็สำหรับลานธรรมนะฮะถ้ามองออกไปเนี่ยฮะจะเป็นภาพที่สวยไหมฮะ
สวยมากครับ
นี่นะฮะ
สวยมาก
ผม
เพราะเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับถ้าเกิดมีคนสนใจอยากจะมามาทานกาแฟแล้วก็มาไหว้
เอ่อ ครับผม
สักการะครับ
เอ่อสำหรับที่เรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์นะครับ
ครับ
ก็จะมีเอ่อเปิดทุกวันจันทร์นะครับถึงอาทิตย์
ครับ
แต่ว่าหยุดวันเดียวคือวันพุธนะครับ
อืม
เอ่อเวลาเปิดก็ตั้งแต่สองโมงเช้านะครับแปดนาฬิกาถึง
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงเย็นนะครับผม
เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมไหมครับ
โอ้ไม่เลยครับยินดีเลยครับบ้านของท่านอาจารย์สุวัฒน์
โอ้ ครับ
เรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์แห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน
โอ้สุดยอดครับ
นะครับไม่มีเสียเงินเลย
ครับ
ยกเว้นว่าจะมาอุดหนุนกาแฟกันนะครับและนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีผลงาน
ได้ได้
ประติมากรรม
อืม
หรือผลงานที่ให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถ ซื้อหา
ครับ
ไปสะสมเป็นของติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากได้ที่เรือนแกลเลอรี่
อืม ครับผม
นะครับเดี๋ยวก็ให้พี่ได้นำ ผู้ชมทุกท่านนะไปชมทางโน้นได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ ถ้าอย่างนี้ผมต้องขอบคุณ
ครับผม
คุณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ เรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวรับช่วงต่อ ถ้าชอบวิดีโอนี้ กด Subscribe ปุ่มตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ